นี่ครับผม โอ้โหใส่สวยๆครับ ปลาดุกตัวแรกแหกมันครับผมปลาดุกครับ ปลาดุกตัวที่สองครับผม ใส่สวยๆอยู่ครับผม ตัวงามๆอยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ กับไอ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันในแรงของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้กับพาพี่พาน้อง เดินทางลงหวยลงหองลงทงครับผม มาใส่เบ็ดครับผม นี่ครับ ได้เบ็ดมา สามสิบหลังครับผม นี่ครับผม กลับไปลุ้นไปชมก็พอบอมเต้บ้างครับ ว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ ไปลุ้นครับผม แต่ว่าตอนใส่กับสิบ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม มาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมานบ่ ไปครับผม นี่ครับผม หมายที่มาใส่เบ็ดมื้อนี้ครับผม ก็มาใส่ น้ำทงไห้ทงมาหน้าพี่น้องในบ้านแล้วครับผม บ้านนาคา ตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับเป็นรุ่นกันครับว่าสิมานบ่มื้อนี้ครับผม ฝนก็ตกลิ้นตลอดครับผม คุณพี่น้อง ฝนตก ตลอดครับผม ฝนเดือนจังน้อยจังออกไปใส่ครับผม ตอนนี้ฝนยังแห้งอยู่ครับ ใส่ท่านใดครับ เดี๋ยวก็หนาวครับผม แต่ว่า หมูมานำกันไปใส่แล้วครับผมผม เพิ่นบ่ย่านหนาวเนาะพี่น้อง สำหรับพ่อบอมเตย่านหนาวครับผม ฝนเศร้าจังหน่อยก็จังค่อยจะออกไปใส่ครับ เอาพี่น้อง ได้เวลาพาพี่พาน้องไปยามเบ็ดแล้วครับมัน ครับผมก็มากันหลายคนครับผม มาสามสี่คนครับผม ตอนนี้เพิ่นกับพากันไปยาม เบ็ดก่อนแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันมั้งครับว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เห็นตูแล้วครับผม ตูแรกแหกหมานครับเอามา ลุ้นมั้งครับสิ ได้บ่เนาะอ้าวครับผม ตูแรกแหกหมานครับ ใส่สวยๆอยู่ครับผม เป็นปลาคอครับ เต็มแรกครับผม โอ้ยแล้วพี่น้อง เอาครับ หลังนี้มีโตครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง อ้าว ใส่สวยๆครับผม นี่ครับ ปลาคอครับผม งามๆครับ พี่น้อง หลังนี้มีโตครับมีโตครับผม มีโตครับ อ้าว แล้วครับอีกแต้ม อีกแต้มครับผม ปลาคอใส่สวยๆครับ อ้าวหมานอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ปลาคอใส่สวยๆครับ เอาพี่น้องหลังนี้มีโตครับมีโต ปลายังเนาะพี่น้อง เอานั่นครับยกเลยครับ ปลาดุกครับผม นี่ครับผม ปลาดุกครับปลาดุก อยู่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  เอาอยู่น้องอยู่นี่ ขึ้นมาแล้วครับผม นี่ใส่งามๆครับ ปลาดุกครับผม ใส่สวยๆครับ อยู่หล่ะอยู่อยู่ ใส่งามๆครับผม ปลาดุกครับ ปลาดุกตัวแรกแหกมันครับผม หลังนี้ก็มีโตพี่น้อง เอา มีโตปลาคอหน่อยพี่น้อง ใส่หมกใส่โอครับผม ใส่หมก <laughs> โอ้ย ครับผม ใส่หมกครับ นี่ก็ใส่หมกอีกเลยพี่น้อง อยู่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  อยู่อยู่อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่อยู่อยู่ โกหยาพี่น้อง อ้าว ใส่หมกครับ ปนกระไดครับผม ครับ ปุ่นไหนครับผม เอาพี่น้อง หลังนี้สายสีตึงๆพี่น้อง หลุดบ่หลุดไปแล้วบ่พี่น้อง นะ เอายังครับโอ้ย พี่น้อง โอ้ ใส่หมกคือเก่าครับ ครับผม เอาพี่น้อง หลังนี้กับสายที่ตึงๆครับ มาลุ้นครับปลายังครับ โอ้ย ปลาคอใส่ อ๋ออีกแล้วครับผม อืม ใส่หมกใส่อ๋อครับ ครับผม พี่น้อง หลังนี้ก็มีโตครับ ปลาใส่ยังน้อพี่น้อง เอ้า เห็นโตแล้วพี่น้อง ใส่อ๋อคือเก่าครับ อ่า นี่ครับผม กินเลิกพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม หลังนี้คือว่ามีโตครับผม โอ้ อยู่เด้อพี่น้องอยู่อยู่อยู่ อย่าทิ้งให้โอ้โอ้ อุ้ยของหาพี่น้อง คอยเด้อ คอยเด้อ โอ้ จริงจริง ใจเย็นใจเย็น เอา เอาพี่น้องขึ้นแล้วครับ เอา ขึ้นมาแล้วครับ มาพี่น้อง ตัวนี้ใส่ปนอีมครับผม ตัวงามครับ อืมครับผม สวยๆครับ เอาครับ หลังนี้ก็ตีงครับผมเอา ปลายังครับปลายังครับเอาโอ้ยปลาเข็งตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ ปลาเข็งแต่ว่าใส่สวยๆครับ ดูพี่น้อง ขออนุญาตปลดครับผมครับตัวเพิ่นครับ ปลาเข็งปลาเรียกว่าปลาหมอครับผม ตัวใหญ่ๆครับ เอาพี่น้อง หลังนี้ขึ้นว่ามีโตครับ ยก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 หน่อยๆครับผมปลายังนอกพี่น้อง โอ้ยปลาเข็งอีกแล้ว ปลาเข็งครับผม ขออนุญาตปลดพี่น้อง ครับพี่น้อง ประมาณมานี้แหละครับ ครับใส่สวยๆครับผม เอาครับมันมันมานี่แหละครับผม หยุดกันต่อเด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง หลังนี้ สีติงๆครับผม ปลาอย่างนอกพี่น้อง อ๋อ ใส่ปีงครับผม มันใส่ต้มพี่น้อง นี่ครับผม ปลาคอครับ เอาพี่น้อง นี่หลังนี้ตีครับผมเอา ปลาปลาคอครับผม เอา ปลาคอครับผม อยู่เด้ออยู่อยู่อยู่ อ้าว มามาอีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่สวยๆครับ อืม งามครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆกินเลยแค่พี่น้อง ขออนุญาตปลดครับผม เอาหลังนี้ก็มีโตครับผม ปลาคอครับ อืม นะครับ ใส่หมกคือเก่าครับ ครับผม อู้กินเลยพี่น้อง ปลดยากเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตปลดครับผมเอาพี่น้องหลังนี้มีโตครับผม แต่ว่าสงสัย เพิ่นสิตายแล้วครับผม ของ ของยาครับผม อืม ดูงามๆครับ เกี่ยวหญ้าพี่น้อง หลังนี้สงสัยมีโตพี่น้อง สีติดติงเมื่อกี้ครับผม ปลายังน้อพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับผม ตัวงามอยู่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกตัวที่สองครับผม ยามเบ็ด ฝนกระตกลิ้นตลอดพี่น้อง เอ้ยลิ้น มาเศร้าเลยครับผม ลิ้นดีคักครับ ฝนดีคักปีนี้เอาพี่น้อง หลังนี้มีรุ่นแล้วครับ ป่ายังน้องพี่น้อง อ๋อ ปลาคอหน่อยคือเก่าครับผม ใส่ปีกอยู่ครับผม บ่ได้แม่นใส่หมกใส่โอครับ ใส่ปีกอยู่ครับ อู้ ครับผม ขออนุญาตปลดครับเอาพี่น้อง
ผมว่านอนเต็นท์เลยทุกคน
รอบแรกของเฮาครับผม
โทรถามมึงอยู่เลย
หมานครับ ครับผม ปลาโคใส่สวยๆกับสามสองสามตัวครับผม ใส่ต้มสองสามตัวพี่น้องแต่ว่าใส่ปีงก็ หลายตัวอยู่ครับผม ครับ พยายามรอบแรกครับผมรอบแรกยังยังบ่แรงครับผม ครับก็ไปลุ้นมื้อเช้าครับผมบัดนี้ สิได้ พักผ่อนครับผม เหมือนเช้าจะมาลุ้นกันไหมครับ หลังนี้ก็มีตัวครับผม เกี่ยวโกเขาครับ อู้อู้อู้ พี่น้อง อยู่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  อู้อู้อู้หยุดหยุดหยุด อย่าตีอย่าตีอย่าตี อู้ ตัวใหญ่พี่น้อง เด่นแห้งซื่อๆครับผม แต่ว่าหลุน ใส่มกครับผม นี่ครับ ขออนุญาตปลดครับผมครับพี่น้องหลังนี้คือว่ามีโตครับผม ปลายังเนาะพี่น้อง อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ อู้ ปลาโคครับ อ๋อ พี่น้อง ใส่สวยๆอยู่ครับผม งามครับ ขออนุญาตปลดครับผม พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ตีสี่ครึ่งแล้วครับผม พาพี่พาน้องยามเบ็ดครับผมกูเบ็ด กลับบ้านครับผม ครับ ก็สว่างแล้วครับผม พี่น้อง หลังนี้มีโต๊ะครับหลังนี้มีโต๊ะครับ นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ นี่ครับผม ใส่งามครับ เป็นปลาคอครับผม ใส่ต้มได้แกงได้ครับผม อือครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ปลาคอหน้าครับผม โอ้พี่น้อง ใส่สวยครับ พี่น้อง หลังนี้มีโตครับผม ปลายังพี่น้องอู้อู้ อู้ปลาคอครับผม นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ ครับผม ขออนุญาตพุทธครับ ตอนนี้ก็ได้กูเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม ย้อนได้ย้อนมานครับ ครับ ปลาคอครับผม แต่ตัวงาม หลายตัวอยู่ครับสองสามตัวอยู่ครับผม ใส่ต้มก็มีครับ นี่ครับผม ก็ไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านครับผม กระมานอยู่ครับ เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานกับพ่อมอบเต้ครับ นี่ครับผม ปลาคอปลา ดุกปลาเข็งแล้วครับผม นี่ครับผม ก็ได้ยันมาของพ่อมอบเต้ครับ ปลาคอก็ใส่สวยๆครับผม เอาครับกระหมานพอด มาไล่เตยอยู่ครับผม ครับ จะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนละครับผม ที่เขามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับก็ขอขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจละครับผม ครับก็ขอฝากไปอีกคลิปนึงครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับหมานอยู่ครับพี่น้องครับ